สองสาม นี่นะคะ
เมนูเย็นนี้นะคะ ตำน้ำพริกกะปิเหมือนเดิม แล้วก็หมูพะโล้ขาจัก มื้อนี้คุณอดิเทพอยากกินจ้า คุณอดิเทพอยาก ก็เลยสิเฮ็ดให้หล่อนกินจ้า เฮ็ดให้สามีกินนะจ้า สามีสุดที่เลิฟทานนะคะ เนี่ย มาเบิ่งหม้อพะโล้แล้วเนี่ย คุณน่ะ ได้ที่ได้ทางแล้วนี่ เห็นบ่ เคี่ยวได้แล้วนี่ เห็นบ่นี่ นี่ เข้า
ตำพริก
ไหนคุณเนาะ ไหนก็เอา เคี่ยวไปเรื่อยเลย
นี่พ่อดีเฮ็ดหยังพ่อ
วันนี้ทำน้ำพริกกะปินะจ๊ะ คุณอะไรทำ เมนูเหมือนเดิมนะคะ ทำน้ำพริกกะปิ แล้วก็พะโล้ พะโล้ขา เขาเรียกคากิบอก ใช่ พะโล้ขากิ หมูสามชั้น พะโล้ขาหมู มื้อเนี้ย วันนี้ทำพะโล้ขาหมูนะคะ เนี่ย
กินกับ
เบิ่งเนี่ยพี่น้อง เป็นตาแซ่บพ่อปานหยัง
กะปิใส่ปุ๊บ จบปรุงแล้ว
พะโล้ขาหมูเด้อจ้า ผู้ใดอยากกินหมูทอดหมูจ๋อมากินเด้อจ้า เมนูเย็นนี้ โอ้ย คักพ่อปานหยัง มาเหมือนเป็นเทน้ำ
เทน้ำ
มาดูสิคะนี่ เทน้ำลงในหม้อแล้วนี่ นี่ก็สิค่อยเคี่ยวได้บาดนะ เคี่ยวให้มัน
เคี่ยวแล้วเติมน้ำอีก
เออ ให้มันเคี่ยวหมู
อันนี้ฉันน้อยอย่าต่ำนิดนึง
เออ เท่านั้น เออ มันละต่ำไว้อีกสักละ
กะปิ
เดี๋ยวจะตำน้ำพริกกะปิ นี่ มื้อนี้เฮ็ดพะโล้ขาหมู คุณสามีอยากกินมื้อแล้วนี่คุณลูกอยากกิน เคี่ยวน้ำตาลเอาเด้ ไม่ได้ใส่ซอส เออ นั่นละ กะปิสุราษฎร์ อ่ะ
เอาใส่เข้าไป
ไหนคะ
ใส่เท่าไหร่แม่
ดูสิ
ครึ่งหนึ่งก่อน
จะกะ กะปิไทยนี่แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย
มันบ่ดำ
มันบ่ดำแล้วมันหอม ปลาโจมาหลายแท้
เคย
อ๋อ นี่ล่ะ
เอาตำ
ล้างอันนี้ เอาน้ำร้อนแล้ว เคี่ยวได้ปะเนี่ย เดี๋ยวจะ
เป็นกองทัพ มันกองทัพรถตำพริก
เออ นั่นละ พอแล้วล่ะ
บ่เผ็ดดอก พอดี
พอแล้วล่ะ
พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวแม่ปรุงไปเนี่ย
เดี๋ยวจะไปปรุงหรอก
โอเค thank you.
ดิ
แม่ว่าปรุงก่อน
โอเคนะคะ โอ้ ตำเยอะนี่นี่ ปาดโถ